สวัสดีนะคะหนุ่มๆป๊าด
สวัสดีครับผม สวัสดีอ่า
มือนี่ มือนี่เขาจะไปเรียนสงกรานต์ใส่นอ
วันนี้สิเป็นสงกรานต์กับสาวขอนแก่น
อืม
ไปภูเวียงแต่ว่า
ไปภูเวียง
แต่ว่าพี่กีตาร์น่ะจะไม่ได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์พี่อ่ะ
ทำไมพี่กี
จะไปสำรวจโครงกระดูกไดโนเสาร์
เออ
โอ
ว้าว
เพราะว่าที่ตร้งนั้นเป็นแหล่งที่พบฟอสซิล
ย
ว้าว
แล้วก็ฟอสซิลหลายที่สุดในภาคอีสาน
ว้าว
ป้า
ว้าว ถ้าจะไปเบิงไดโนเสาร์ข้องาวว้าว
ว้า ว
ว้าวบอ
ว้าว
ว้าวโอเค
บอกครับบอกเนี่ย
เจอกันครับผมพี่น้องภูเวียงเด้อชาวขอนแก่นผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลกลับมาให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิคครับผม
อ่า
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ป้าไทย
ปีใหม่ ปีใหม่ฝ่าไทย
อ่า
แมน กับโตเกียวมิวสิคครับผมมือนี้นะครับผมพี่น้องชาวขอนแก่นเด้อมาพอกันครับ
อืม เวลาเดิมใช่ไหมวันนี้
เวลาเดิมเลย
ใช้เวลาเดิม
อ่า
ครับผมทำการแสดงแต่สี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนครับ
โอเค วันนี้ใครจะเปียกบ้างนะนี่ พี่ใครบนอยู่บนรถอีกนะคะ เมื่อมือนี้จะไปใส่เนาะจ้า
ไป ผู้ ผู้
ผู้ซอยดาว ผู้อย่าง
ผู้เวียงครับผู้เวียง
โอเค
เจอกันภูเวียงมือแรงครับผมสี่ทุ่มเป็นต้นไปถึงเที่ยงคืนครับ
อย่างละ
อย่างยิก
โอ้กูเลยตกเลยเขาได้จีหูว่ากูเป็นอีหยัง
หมู บัว อันขี้เกียจโดดใส่หลังหมูวันนี่ก็เลยตื่น
ขี้เกียจปากมันดีโอ้ เขาได้เห็นโอ้
ขี้เกียจโดดใส่หลังหมูเจอกันครับพี่น้องฝากคนเลยก็แชร์ได้เด้อโอ้ไปละเสียง
ย
อืม
ว่าก็ได้เห็นเลยว่าฉันไอ้สาวแตก
ที่จริงแล้วฉันคือประธานบริษัท เอา
ป๊าด
ป้าตัวนี้พอไปใส่นี่พอคุ้มคุ้มเครื่องเสียงเองบ่มือนี่
ฮะ ทุกมือ
เอาคุ้มคือมือ
แม่นแต่ทุกมือตัวอยู่หัน
คุ้มพฤติกรรมบ่
คุ้มวัตถุอย่าง
อืม
เพราะว่ามือขึ้นกับมีพี่บ้าเขาไปถ่ายคลิปได้หันนะ
อ้ายผู้ใดเรา
เออจ้างกินใจจอยดอก
ขอเป็นการแก้วค่ะเมื่อคืนหน่อย นะคะพี่หน่อยอย่าลืมมาเด้ออยู่ภูเวียงนะคะผม
เริ่มรอดจะไปเบิ้งว่าเถอะ
มาเบิ่งหมูเด้ง
เจ็ดแอนนี่เนี่ยไปเบิ้งข่อยดีกว่าอยู่ฟินครับ
เรามีอย่างไรเบิ่ง
ว้ายหมูเด้งเนาะ <laughs> มือแรกพอกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ภูเวียงตำบลอะไรมีมีรู้ไหมนี่
แอนจะพอเก็บหน่อย
น่าจะอยู่ในตัวเมืองเลยนะ
ตัวเมืองของภูเวียงนะครับโตเกียวมิวสิกนะครับเต็มวงเต็มรูปแบบวงแบบสองชั่วโมงอะนะแบบเด่น่
ใช่ฮะ ใช นะฮะ
มวนๆนะพี่น้องเด้อสงกรานต์เด้อ
สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะฮะ
อ่าพ่อกันเด้อพี่น้องเด้อบอสกับไปเด้อบอสโนไปโอเคครับผมดูเรื่อง
จ้า มีแล้วนะนี่เว้ย
นะครับ
รองท้องก่อนออกเดินทางนะฮะแต่ละคนก็คือใน
เก็บกันเก็บกัน ว่าสิกินเขามันมาทันได้นะครับ
ท่านตะมามาเนี่ยล่ะ
บอมาให้น้องมากายไม่ได้มา
ไปใส่มามันไปใส่มา
อะไรมา
อาศัยมาจังไหนอยู่นี่นะเนี่ย
อันนี้ก็คือกันเตี๋ย
อะไรมาเหมือนกัน
อันนี้ก็ไปใส่มา
อ๋อครับนอนอยู่ห้อง เอาอีหลี นอนอยู่ห้องโดยแท้
บอได้
ไปสั่งเสียขามา
เปิดไฟยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแต่ว่าคนน้อยย่ำใดนะ
เอาไม่เป็นคนนอนเปิดไฟอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนบนอนปิดไฟ
งงมาก อ่า นอนเปิดไฟผู้หลับได้อะ
อ๋อหลับได้ยี่ดีเพราะว่า เคยเปิดตอนที่พ่อป่วย ก็เลยติดนอนเปิดไฟมาตั้งแต่ผมเลย
อืม ก็ย่านผีอ่ะนะบอกง่ายๆโอเคพี่น้องเจอกันัที่ภูเวียงนะจ๊ะ
เนี่ย โอเคคร บ
วันนี้เราจะได้เล่นน้ำสงกรานต์ไหมนะ
ไม่อ่ะ
จะมีใครมาป่าแป้งป่าอะไรเราไหมนะ
เป็นวอเป็นวอและยานน้ำ
โอ้ยตลก อ่ะทุกคนเขาก็จะขออนุญาตออกเดินทางกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันที่ภูเวียงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เข้าสู่โหมดทำงานแล้วเนาะจ้าแม่แม่เด็กๆโตเกียวมิวสิคมื้อนี้มีงานอยู่ ภูเวียงเด้อจ้า เล่นสี่ทุ่มฮอดเที่ยงคืน ผู้ใดอยู่ใกล้ภูเวียงไปให้กำลังใจลูกๆไปเล่นน้ำสงกรานต์อยู่ภูเวียงกันเด้อจ้าแม่แม่อยู่เขตภูเวียงศรีบุญเรืองขอนแก่น หนองเรือหมู่นี้ไปเลยเด้อจ้า ม่วนมัน ปะแป้งลูกๆโตเกียวมิวสิคตั่ว โดนโดนเดะโดนโดนเดะปีละเทื่อเดะสงกรานต์น่ะจ้าสิได้ไปลูบหน้าลูบตาลูกๆโตเกียวมิวสิคไปปะแป้งปะหยังซั้นตั่วเนาะแม่แม่เนาะ สี่ทุ่มฮอดเที่ยงคืนจ้าโอ๊ยสะออนเดะอยากไปเดะหรือสิไปบ่น้อ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ภูเวียงบ่น้อมื้อนี้แม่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 มีผู้ใดไปบ่ มีผู้ใดไปบ่คันไปก็ทักสาวบึงกาฬแหน่เด้อทักบอกสาวบึงกาฬในคอมเมนต์แหน่ว่าสิไปสาวบึงกาฬคิดว่าสิไปดีบ่ไปดีซั้นเดะแต่ว่าอั่น ภูเวียงมันก็สิขับรถออกมาอั่นตาย้านเนาะบัดขาออกเที่ยงคืนน่ะแหมสาวบึงกาฬก็ บินเดี่ยวตลอดน่ะแหมพี่น้องบ่มีผู้ใดไปนำหั้นนะไปผู้เดียวขับรถไปผู้เดียวมาผู้เดียว คันขากลับก็สิย้านแหน่ซั้นเดะ ก็เลยสิ บ่ได้ไป แต่คันมี เพื่อนไปก็สิไปอยู่พี่น้อง นำไปทุกหม้องเดะเดี๋ยวนี้คันว่ามีลูกลูกโตเกียวมิวสิคหั้นน่ะ จักแม่นเป็นจั่งใดตื่นขึ้นมา คิดฮอดตั้งแต่ลูกลูกโตเกียวมิวสิคสิหลับสินอนก็คิดฮอดตั้งแต่ลูกลูกโตเกียวมิวสิคแม่นผู้ใดเป็นคือกันกับสาวบึงกาฬบ่จ้าเป็นคือกันบ่ บ่แม่นถูกมนต์ดำแล้วบ่ คือคิดฮอดแรงแท้ <laughs> โอ๊ยเว้าหยอกจ้าก็ญ้อนความรักความแพงเนาะพี่น้อง ไปไสมาไสก็หายใจเข้าออกก็โตเกียวเบิด สิหายใจเข้าก็โตเกียวสิหายใจออกก็โตเกียวจ้าคิดฮอดแต่ ลูกลูกโตเกียวมิวสิค เป็นตารักตาแพงเบิดซุคนพี่น้องเอ้ย เอ้าสำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬมาบอกข่าว อั่นแม่แม่ ว่าลูกลูกไปภูเวียงเด้อจ้ามื้อนี้ลูกลูกไปเล่นอยู่ที่ภูเวียงไปเล่นสงกรานต์ภูเวียงแม่แม่ท่านใดอยู่ภูเวียงอิจฉาเด้อิจฉาเด้สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะคะแม่แม่ ไปให้กำลังใจลูกๆจ้า